สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SArAsᴛᴏ Tᴏʀᴀᴛᴏ นะคะ วิ่งวิ่งพลังงานวิงวิงบวกบวกมาให้ทุกคนเช่นเคย ในคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ไข่จะต้องทำเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็น tradition นะ เป็น <laughs> เหมือนคล้ายๆกับ signature ที่จะต้องทำในทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ย เออเนาะก็อยากจะให้ทุกคนมาติดตามเช่นเคยนะคะ เหมือนเดิมเลยฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามอยู่เสมอ แล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่ก็ยินดีต้อนรับสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ก็ฝากด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่ได้กดกระดิ่งฝากด้วยนะคะทุกคน เนาะสำหรับใครที่ต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่งเวเปอร์เสริมดวงอะไรเงี้ยทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIDOZ นะ มาดูกันหน่อยซิว่าพลังงานไพ่ในวันนี้ Energy คลิปนี้เนี่ย มีใครคิดถึงพวกคุณอะไรยังไงบ้าง มีใครที่แบบมี energy ส่องพวกคุณยังไงบ้างตรงนี้ไหนดูหน่อยซิ Do you miss me? พลังงานของพวกเขาเหล่านั้นนะคะ ที่อยู่ในใจพวกคุณ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยคิดถึงพวกคุณหรือไม่ไหนดูหน่อยซิพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นมองแล้วคิดถึงพวกคุณยังไงไหนดูหน่อยซิพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูพลังงานหน่อยค่ะ สำหรับหลายๆท่านที่มาดูคลิปนี้ขอดูหน่อยสิว่าคนเหล่านั้นที่อยู่ในใจพวกคุณพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy พลังงาน ใครจะบอกว่าคนที่คิดถึงกันน่ะ มากๆอ่ะ มันไม่ใช่แค่ว่าเหมือนแบบเป็นคู่ที่แบบเป็นแฟนกันที่คุยกันทุกวัน หรือว่าเป็นแฟนกันที่เจอกันเรื่อยๆอ่ะ มันคิดถึงกันอยู่แล้วแหละไอ้คนที่เป็นแบบแฟนอะไรแบบนั้น หรือคนรักอะไรแบบนั้นอ่ะ แต่คนที่คิดถึงกันมากๆในคลิปเนี้ย คือพวกคนที่เป็นคู่รักที่มีปัญหากันค่ะ สังเกตดูดิไพ่มี issue ขึ้นเห็นปะไพ่มี separation ขึ้น เห็นปะ energy มีเคมีคือเขาเรียกว่าคู่รักที่คิดถึงกันตรงนี้ ต้องเป็นคู่ที่มีปัญหากันอยู่ในตอนนี้หรือเป็นคู่ที่มีปัญหามาก่อนหน้าที่ไข่จะอัดคลิปนี้ ก็คือต้องเป็นคู่ที่แบบว่าโอเค มีปัญหาหรือเป็นคู่ที่มี issue หรือมีประเด็นหรือมีบางคู่ที่แบบว่าโอเค separation หรือว่า คุณกับเขาแยกกัน คุณกับเขาต่างคนต่างอยู่ หรือคุณกับเขามีช่องว่างหรืออะไรก็ว่าไปอ่ะ หรือมีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ย ที่เป็น energy ที่ก่อน 10 มกราคม ในพลังงานนี้ สำหรับคนที่คิดถึงกันในคลิปนี้นะ ไพ่มันก็คือไพ่มันชัดมากๆอ่ะ เออ ไพ่มัน energy มันชัดมากๆ คือมีคนอยากจะเคลียร์กัน เหมือนคล้ายๆกับอยากจะเคลียร์ใจ สำหรับคนที่คิดถึงกันในกองนี้ในคลิปนี้ มากๆเลยนะคะ ขออนุญาตวางไพ่แบบนี้แล้วกัน ไหนดูหน่อยซิพลังงาน energy ไพ่ในวันนี้ คนที่คิดถึงพวกคุณเนี่ย เขามีพลังงานอย่างไร มีใครคิดถึงพวกคุณนะคะ พวกเหล่านั้น Do you miss me? พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่สำหรับคนที่อยู่ในใจพวกคุณ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ขอดูไพ่หน่อยสิพลังงานจะมีอะไรบ้าง พวกเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy มีพลังงานมีไพ่ water sign มีบางคนที่เหมือนแบบว่าโอเค มีบางคนที่ เขาเรียกว่าอะไรเหมือนคล้ายๆกับเป็นจังหวะที่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรบางทีความคิดถึงหรือปัญหาบางอย่างหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่มันส่งผลกระทบกับสุขภาพค่ะโดยเฉพาะ mental health คือสุขภาพจิตมีบางคนได้รับผลกระทบกับในเรื่องของความรักอ่ะคือเรื่องรักๆใคร่ๆอะไรอย่างเงี้ย ส่งผลกระทบต่อจิตใจหรือส่งผลกระทบต่อสภาพจิตสุขภาพจิตอะไรแบบนี้มากๆที่เป็น mental health อยู่ตรงนี้ มากๆแล้วก็ พลังงานเนี้ยด้วยความที่มันมี energy พวกแบบ family issue ขึ้นมันมีพวกคู่ที่มีปัญหาแบบที่ว่าคือคุณกับใครบางคนที่คิดถึงกันที่มีปัญหากันเป็นพวกคู่ที่เหมือนโอเคเคยอยู่ด้วยกันเคยใกล้ชิดกันเคยผูกพันกันและบางคนเคยเป็นลักษณะแบบพวก energy แบบสามีภรรยาหรือว่าคู่หมั้นคู่หมายอะไรก็ว่าไปอ่ะมีอยู่ใน energy แบบนี้ด้วยบางคนเด่นมากๆชาร์ตแรกที่ขึ้นมาเลยคือพลังงานธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน ดูหน่อยสิ Do you miss me? พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ คนที่อยู่ในใจของพวกคุณพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะดูหน่อยสิ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูไพ่หน่อยไพ่พลังงานจะมีอะไรบ้าง พวกเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณว้าว oh my goodness เป็นชีวิตความรักที่เหมือนคล้ายๆกับว่า มันเหมือนเป็นเส้นทางสังเกตดูว่าในรูปนี้มันจะเป็นเหมือนรูปที่เหมือนถนนมันเปียกๆนิดนึง แล้วก็เป็นเหมือนถนนที่เหมือนแบบเป็นทางโล่งๆที่เหมือนขับรถไปตามต่างจังหวัดหรือขับรถไปทางแบบที่ไหนสักที่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะในรูปนี้ไม่ใช่ภาพในเมืองแน่นอนมันเป็นเหมือนรูปที่ขับรถไปไกลๆรถทริปแล้วแบบชนบทอะไรอย่างเงี้ย มีบางคนที่มีพลังงาน energy แบบนี้ที่เหมือนแบบชีวิตกำลังอยู่ในเส้นทางระหว่างแบบ เหมือนคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรค่ะใช้คำว่า บางคนจะรู้สึกว่าชีวิตความรักเหมือน อยู่ระหว่างทางบนถนน เส้นหนึ่งที่ยังไม่รู้สึกถึงจุดหมายแล้วยังรู้สึกโดดเดี่ยว ลึกๆในใจยังมีความรู้สึกเปลี่ยวหรือโดดเดี่ยวหรือบางคนมีในเรื่องของ energy ที่แบบว่าสุขภาพจิตในตอนนี้ค่อนข้างจะต้องเหมือนบางทีเฮ้ยโฟกัสหรือแคร์สุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย energy ในวันนี้ไพ่พลังงานคือ ใครจะบอกว่าคนที่คิดถึงกันในคลิปนี้นะคะ เป็นอีกคลิปหนึ่งที่มีในเรื่องของจังหวะเวลาที่เหมือนคล้ายๆกับว่าเป็นพวกคู่รักที่โอเค คิดถึงกันแน่นอนแหละ แล้วก็เป็น feel แบบเหมือนเจอกันในเวลาที่ไม่ใช่หรือมีเรื่องราวที่เป็นจังหวะที่ ไม่ดีเกิดขึ้นในพลังงานของชีวิตรัก แล้วก็มีเรื่องของการรอคอย มีจังหวะที่ทำให้คนสองคนต้องมีการรอคอยอีกฝ่ายหนึ่งและที่สำคัญคือไพ่มันมี addiction คนบางคนตรงนี้ที่คิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งมากๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณ มีบางคนที่ต้องใช้ในเรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามาช่วย หรือบางคนเฮ้ยบางที ก็บางทีถ้ามีเหมือนปัญหาในความรัก บางทีบางคนเนี่ยโอเค กินเหล้ากินเบียร์ย้อมใจ หรือบางทีสูบบุหรี่หรืออะไรก็ว่าไป หรือเหมือนทำอะไรแบบที่เกี่ยวกับเหมือนแบบ drug แอลกอฮอล์อะไรเงี้ย อยู่ในพลังงานแบบนี้ด้วยใน energy ตรงนี้นะ อะไรแนวแบบเนี้ยที่เป็น addiction อะ addiction ก็คืออะไรที่มันเป็นลักษณะแบบสารเสพติด หรือการเสพติด หรือสิ่งเสพติด หรือสิ่งมึนเมาอะไรเงี้ยค่ะ นับหมดอยู่ในตรงนี้เลย ขอดูหน่อยซิว่าพลังงานในคลิปนี้ energy Do you miss me ในคลิปนี้คือ ว่าคนเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่สำหรับคลิปนี้นะ คนที่อยู่ในใจของพวกคุณสำหรับคุณหลาย ๆ คนที่มาดูคลิปนี้ พวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในใจของพวกคุณเนี่ย พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูไพ่หน่อยนะคะ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy เป็นยังไง โอ้ว้าว ไพ่พลังงานว้าว ไพ่หู10ดาบ คือต้องบอกว่าต้องมีคนที่รู้สึกแบบ เหมือนอยู่แล้วทุกข์อ่ะง่ายๆต้องมีคนที่รู้สึกทุกข์อ่ะ ต้องมีคนที่รู้สึกไม่โอเคมากๆ กับการที่คิดถึงใครบางคนใน energy ของคลิปนี้ มีคนเกี่ยวข้องกับธาตุไฟเด่นมากๆ เมษสิงห์ธนู มีคนเกี่ยวข้องในคลิปนี้ราศีกันย์ ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณ energy อีกพลังงานหนึ่งเด่นมากๆ คือพิจิก แล้วก็กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำธาตุไฟเด่นมากๆ แล้วก็อีกราศีหนึ่งคือตุล ตุลกันพิจิก กรกฎมีนเมษสิงห์ธนู ที่เด่นมากๆในคลิปนี้คือพลังงานชาร์จเยอะอะเพราะด้วยความที่ว่าในแต่ละราศีมันมีคนที่มีพลังงานของการคิดถึงใคร หรือใครคิดถึงกัน หรือมี energy ของพลังงานของความทุกข์ มีในเรื่องของปัญหาความรักอะไรอย่างเงี้ย มีแน่นอนซึ่งพลังงานกระจายอยู่ตรงนี้มากๆ แล้ว ใครจะบอกว่าใครบางคนตรงนี้คือพยายามที่จะต้องทำให้ตัวเองเหมือนแบบรู้สึกดีขึ้น คือจะบอกว่าในกรณีของการที่มีใครคิดถึงกันตรงนี้ อย่างเช่นว่าอีกคนนึงอีกคิดถึงอีกฝ่ายหนึ่งมากๆ แล้วยังไม่สามารถทำอะไรได้ พยายามที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น พยายามที่จะต้องทำให้ตัวเองเหมือนมีเขาเรียกว่าวุฒิภาวะหรือ ความคิดหรือสภาพจิตใจที่ต้องนิ่งมากขึ้น หรือว่ามองทุกอย่างไปในทางที่โอเคบวกมากขึ้น หรือว่าเหมือนยอมรับหรือน้อมรับกับอะไรสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นไปในลักษณะแบบว่าโอเคคือมันคือเหมือนแบบ บทเรียนในชีวิตส่วนหนึ่งมากๆนะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเหมือนแบบว่าเหมือน wake up call หรือว่าเหมือนคล้ายๆกับ เป็นจุดประกายหรือเป็น จุดที่เหมือนดึงหรือปลุกหรือตื่น ให้บางคนได้เหมือน ตระหนักอะไรบางอย่าง คิดอะไรบางอย่างได้ หรือมองอะไรบางอย่างชัดมากขึ้น energy ในพลังงานตรงนี้ คือมีคนที่ยังมีความรู้สึกแบบ ถึงอีกฝ่ายหนึ่งมากๆ มีคนที่ยังมีความรู้สึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งแน่นอนสำหรับคนที่คิดถึงกันตรงนี้ เพราะว่าในวันนี้คืออะไร ไพ่มันมี energy นี้ ไพ่นี้เป็นไพ่ true feeling ค่ะ เป็น feel แบบว่าความรู้สึกที่แท้จริง แล้วรวมถึงเป็นความรู้สึกเป็นอีกไพ่หนึ่งที่มีพลังงานของคู่รักที่คิดถึงกันที่ต้องมีเรื่องแบบเรื่องราวเกิดขึ้นแล้วจบในความสัมพันธ์น่ะ หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ต้องบังคับหรือต้อง force หรือว่าเป็นตัวเร่ง หรือว่าเป็นตัวการตัวปัจจัยหลักที่ทำให้คู่รักบางคู่จะต้องจบหรือว่ายุติในความสัมพันธ์หรือเรียกว่าไปอ่ะ มีแน่นอนตรงนี้ มันเลยทำให้ในคลิปนี้ชัดมากๆตรงที่ว่าคนที่คิดถึงกันอ่ะ คือพวกคู่ที่จบกันมาคู่ที่มีประเด็น คู่ที่มี energy ที่มีปัญหาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น คู่ที่มีพลังงานที่ energy เหมือนบังคับให้คนสองคน separate หรือแยก อยู่ตรงนี้ มีพลังงานที่มี energy ความเงียบอยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับบางท่าน มีคู่รักบางคู่ตรงนี้ที่มีพลังงานแบบว่าเงียบอะเงียบแบบที่ว่าเหมือนคล้ายๆกับโอเค อีกคนนึงไม่คุย อีกคนนึงก็ไม่คุยอะไรเงี้ย คือมีอยู่ใน energy แบบนี้ด้วย ในพลังงานนี้ ใครอยากจะบอกว่าอิทธิพลนี้ต้องบอกอย่างนี้นิดนึงว่า มันเป็นพลังงานความรักที่ค่อนข้างจะถามว่ามันมีเหมือนคล้ายๆกับวิบากกรรม หรือว่าเป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวร หรือว่าจะเรียกว่าเหมือน เขาเรียกว่าความสัมพันธ์แบบ karmic relationship คือมีไหมในพลังงานแบบนี้ มีนะคะ คือมีแน่นอน เพราะว่าด้วยความที่ไพ่มีพลังงานที่เป็น energy ลักษณะแบบนี้ด้วย แล้วก็จากที่เห็นไพ่พลังงานใหญ่ๆในวันนี้ขึ้นแบบนี้ด้วย คือ อิทธิพลตรงนี้ของคนที่คิดถึงกันน่ะ มันเหมือนเป็น feel แบบว่าใครบางคนน่ะ ไม่สามารถรู้หรอกว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายนึงอ่ะ ใช้ชีวิตในแต่ละวันค่อนข้างจะลำบาก เพราะว่าคนคนนี้ยังแคร์ยังเหมือนมีคนคนนี้ให้คิดถึง หรืออะไรอย่างเงี้ย คือยังมีอยู่ใน energy นี้ ในขณะเดียวกัน เป็นใครบางคนตรงนี้ในคลิปนี้ที่จะต้องพยายามเหมือนคล้ายๆกับว่าปลง หรือว่ามีช่วงเวลาที่ต้องเหมือนปลีกวิเวกนิดหนึ่ง เหมือนคล้ายๆกับ inner healing อ่ะ อยู่ตรงนี้มากๆด้วยในพลังงานนี้นะ ขอดูหน่อยสิพลังงาน Do You Miss Me คลิปนี้นะคะ มีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ไหนดูหน่อยสิ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่เขาเหล่านั้นที่ อยู่ในใจหรือว่าคนที่เกี่ยวข้องกับพวกคุณสำหรับพวกคุณที่มาดูคลิปนี้นะคะพวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในใจของพวกคุณคิดถึงพวกคุณหรือไม่ เขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ไข่เริ่มเปิดไพ่ใน energy พลังงาน oh my god wow พลังงาน energy things coming to light เนี่ย heal change adapt finding out things coming to light มีการรอการเปลี่ยนแปลงมีการ heal เราก็ heal คือการเหมือนแบบว่าฟื้นฟูหรือรักษา เพราะฉะนั้นคือมันเป็นในเรื่องของความรู้สึกล้วนๆอ่ะ การฟื้นฟูก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ mental health หรือว่า feeling หรือ heart หรือ emotion อยู่ตรงเนี้ย เรื่องของใจเรื่องของความรู้สึกเรื่องของหัวใจ แล้วก็ things coming to light อะไข่ชอบมากๆเพราะอะไรไพ่ในวันนี้ของคุณอะพลังงานมันสวยตรงที่ว่าคุณมีไพ่ปิดในเซตข้างล่างคือมี energy ที่เป็นไพ่ Queen มากับถ้วยบวกกับพลังงานที่มี energy justice คือ justice เนี่ยมันเป็นพลังงานที่ดีตรงที่ว่าใช่มันมีพลังงานความรักที่ใครบางคนที่คิดถึงกันตรงนี้มีพลังงานลักษณะของวิบากหรือบ่วงหรือว่าคาม่าอะไรก็ว่าไปแต่มันเป็น energy ที่ ในวันหนึ่งแล้วอะแสงสว่างอะ มันจะมาสาดส่องตรงนี้ให้หลายๆอย่างมันกระจ่างคลี่คลายไปได้หรือมีความจริงเกิดขึ้นหรือว่ามีสิ่งที่เป็นธรรมกับใครบางคนในชีวิตรักในพลังงานของคลิปนี้สำหรับคนที่คิดถึงกัน Energy ในวันนี้ดูดิไพ่เป็น X มาขนาดนี้นี่คือพลังงาน Energy Break up และ Separation โดยตรงเหมือนกับไพ่ Separation ขึ้น เป็นไพ่พลังงาน Silent Treatment ใครจะบอกว่าคู่รักที่คิดถึงกันในโมเมนต์ของคลิปนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณและใครบางคนต้องมีจังหวะ Silent Treatment เพราะไพ่มี Hermit คือช่วงเวลาที่ต้อง พยายามปลีกเวกหรือเงียบๆกันนิดนึงจะดีมากๆเพื่อไม่ให้เหมือนไปเติมเชื้อหรือเติมไฟหรือไม่เพิ่มดราม่าหรือไม่เพิ่ม issue อะไรมากไปกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ พลังงาน energy คนที่คิดอย่างที่บอกคนที่คิดถึงกันอะในคลิปนี้เด่นมากๆกับพวกคู่ที่เลิกลาหรือพวกคู่ที่มีปัญหากันเลยเนี่ยแหละEnergy Hammer มันคือพลังงานเหมือนแบบว่าการทำลายล้าง ในขณะเดียวกันมันมี energy ในพลังงานที่แบบโอเคทุกสิ่งทุกอย่างที่มันทำลายล้างมันรอพลังงานของการ build หรือการสร้างใหม่เช่นเดียวกัน ในอิทธิพลนี้นะ ไพ่ energy มีพลังงาน soulmate ขึ้น คนที่คิดต่างกันตรงนี้เป็นพลังงานพวกเหมือนแบบว่าโอเคคือเป็นคู่ที่มีลักษณะของ energy แบบว่าวิบากอะไรก็ว่าไปการรอจังหวะเวลาที่สามารถมาเจอกันในเวลาที่ใช่อีกครั้งหนึ่งสำหรับบางคู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะบางคนที่คิดถึงกันในคลิปนี้ยังมี true feeling หรือความรู้สึกจริงๆที่อยากให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รู้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอดูหน่อยสิว่า พวกเขาเหล่านั้น Do you miss me? พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ไหนดูหน่อยสิไพ่อยากจะบอกอะไรพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ เขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ คนที่มาดูคลิปนี้ พวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในใจพวกคุณ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะขอดูหน่อยสิเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy พลังงานเป็นไง ไพ่พลังงาน คือมีคนที่จะเหมือนบางทีรู้ตัวด้วยลึกๆว่าเหมือนคล้ายๆกับศีลไม่เสมอกัน หรือว่าไม่คู่ควรกับอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย มีพลังงานนี้ด้วยนะ energy สับไพ่อื่น ที่เหลือด้วยดีกว่า จะได้พูดทีเดียว พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะ ขอดูหน่อยสิ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในใจพวกคุณ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่นะคะ energy พลังงานไพ่ ไพ่สวยมาก <laughs> คือมีคนบางคนตรงเนี้ย เห็นถึงอนาคตในชีวิตรักกับพวกคุณ และอยากให้พวกคุณอยู่เคียงข้าง เพราะว่าอย่างที่บอกมันยังมีคนที่มี true feeling อยู่ตรงนี้ คือความรู้สึกจริง ๆ ที่เป็นความรู้สึกรัก ที่มีให้กับอีกคนหนึ่งที่คิดถึงอะเออ มันยังมีซ่อนอยู่ตรงนี้ มันยังมีอยู่ข้างในอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย แล้ว ขอดูหน่อย พวกเขาเหล่านั้นที่อยู่ในใจของพวกคุณนะ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ไหนดูหน่อยซิพลังงานไพ่อยากจะบอกอะไร โอเคพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ energy พลังงาน โอเค I wonder if you are happy without me เนี่ย พลังงานตรงเนี้ย คือบอกเลยว่ามันจะมีคนที่เหมือนโอเค มันจะมีคู่บางคู่ที่ไม่สามารถที่จะคุยหรือสื่อสารหรือเจาะแจ๊หรือจีจ้ากันได้หรือต่อกันได้เลยค่ะ ทีนี้พลังงานนี้มันจะมีคนที่รู้สึกว่า เธอจะอยู่ยังไง เธอจะทำอะไร เธอจะไปไหน เธอจะเกี่ยวข้องกับใคร เธอจะมีความสุขหรือไม่ในตอนที่ไม่มีฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญคือพลังงาน energy อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงนี้ก่อนในไพ่อื่นๆเนาะ ตรงนี้เซตต่อมาเนาะ โอเค อิทธิพลตรงนี้ชัดมากๆ คือ ใครบางคนจะรู้สึกเหมือนชีวิตเหมือนเป็นระเบิดเวลา รอจังหวะระเบิด ตัวเองตูม นึกออกปะคะ มันเป็นเหมือนคล้ายๆกับคนที่เหมือนแบบว่าชีวิตบางอย่างมันมีตัวเร่งอะไรก็ไม่รู้ และที่สำคัญชีวิตยังรู้สึกว่ายังไม่มีความสุขที่สุด ยังไม่ happy ที่สุด เพราะอะไรในวันนี้ energy trigger happy so unfair เหมือนกับไพ่ตรงนี้ พลังงานของบางคนยังรู้สึกว่าชีวิตความรักยังรู้สึกไม่ยุติธรรมไม่แฟร์กับฉัน สำหรับคนที่เกี่ยวข้องกันในคลิปนี้คนที่คิดถึงกันนู่นนี่นั่น มันรอพลังงานความสุขอยู่ตรงนี้อยู่ แล้วก็มีคนมี energy ของการที่เหมือนรอจังหวะกับการ plan เพื่อ take action มีคน planning มีคนวางแผน มีคน thinking คิดอะไรบางอย่าง plan อะไรบางอย่างของการที่อยากจะ action หรือทำอะไรบางอย่างในอนาคต ในวันนี้ไพ่อย่างที่เกริ่นมา มันมีคนที่เหมือนแบบยังเห็นอนาคตอะไรบางอย่างกับอีกฝ่ายหนึ่งโดยที่ว่า สำหรับคนที่คิดถึงกันในพลังงานนี้คือคนที่อยากจะมีใครบางคนอยู่ข้างๆอยู่อะค่ะ ในอิทธิพลนี้นะ ในวันนี้ไพ่สังเกตดูมีพลังงาน spiritual enlightenment ด้วยเพราะอะไร พลังงานในวันนี้มีไพ่ hermit Spiritual enlightenment คือการที่เหมือนแบบว่าเข้าใจโลกเข้าใจธรรมตื่นรู้มากขึ้น เข้าใจสิ่งต่างๆ มากขึ้น เข้าใจศีลธรรมมากขึ้น เข้าใจในเรื่องของชีวิตมากขึ้น เข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ เข้าใจในเรื่องของ connection ของทั้งสองคนของอะไรก็ว่าไปมากขึ้น ที่สำคัญคือสำหรับบางคนที่อีโก้ค่อนข้างจะมากเนี่ย พยายามทำการบ้านหรือพยายามที่จะต้องเคลียร์หรือว่าจัดการบริหารกับอีโก้ของตัวเองตรงนี้ให้มากๆอะไรเงี้ย ใน moment นี้เราก็ที่สำคัญคือ บางคนจะได้รับผลกระทบจากจังหวะชีวิตที่เป็นในเรื่องของเขาเรียกว่าดวงที่มันจังหวะไม่ดี ดวงที่มันไม่ใช่จังหวะเวลา divine timing ก็ขึ้นในพลังงานไพ่ Oracle ด้วย ไพ่ตรงนี้สวยมากๆ เพราะพลังงานในวันนี้มีไพ่ใหญ่ที่ค่อนข้างจะแบบสำคัญมากๆเลยที่ขึ้นในวันนี้ของทาโร่ เขาเรียกว่าสิ่งที่อยู่ข้างใน ใจของหลาย ๆ ท่านตรงนี้ที่คิดถึงกัน มันมีบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในจิตใจภายในสปิริตภายในจิตวิญญาณของพวกเขาเหล่านั้น พยายามดึงเข้ามาหาพวกคุณ หรือเป็น energy กลับกันงานเป็น energy ที่เป็น vice versa ได้เป็น feel แบบ อิทธิพลของคุณอะพลังงานของคุณแล้วก็สปิริตของคุณ soul ของคุณอะพยายามดึงพลังงานดึง energy บางอย่างอะให้ reach to them ด้วยคือมันมี energy แบบนี้ คือการที่เหมือนแค่กับว่าบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นหรอก เป็นสิ่งที่เราบางทีพิสูจน์ไม่ได้ด้วยตา พยายามดึงคนสองคนเข้ามาหากัน บางสิ่งบางอย่างดึงพวกเขาให้เข้า ให้พยายามที่จะเข้ามาหาพวกคุณ reach to you อะไรเงี้ย แล้วในวันนี้ไพ่พลังงานดูดีๆนะคะ คือมีคนที่รู้ว่าโอเค ฉันรู้แหละว่าฉัน ล้ำเส้น หรือทำอะไรบางอย่างที่ไม่ควรกับเธอ ทำอะไรบางอย่างที่บางทีมันอาจจะเหมือนแบบโอเค เกินไป เกินไป ไม่ควร ล้ำเส้น ข้ามเส้น เกินมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ energy พลังงานไพ่ มีไพ่พลังงานที่เขาเรียกว่าใครบางคนที่อาจจะเหมือนแบบ lost หรือเหมือนคล้ายๆบางทีเหมือนแบบเสียหลัก หลงทางหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ สูญเสีย balance นิดนึงกับตัวเองหรือกับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย มีอะไรบางอย่างที่ในชีวิตมาเหมือนแบบว่ามาทำให้ไขว้เขวมาทำให้เป๋มาทำให้มองไม่ชัด ตัดสินใจไม่ถูก ตัดสินใจพลาดเลือกผิดอะไรเงี้ย มีอยู่ในพลังงานนี้ และที่สำคัญคืออย่างที่ใครเห็นไพ่ในพลังงานแบบนี้แล้วในกองคุณมี10ดาบ ไพ่นี้เขาต้องการจะสื่อว่า my life is not as together as it seems คือเหมือนกับอย่างที่บอกคือพลังงาน energy แบบเนี้ย ใครบางคนที่คิดถึงกันในกองนี้ในคลิปนี้มันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าชีวิตของฉันจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิดหรือเห็น มันมีใครบางคนที่ลึกๆแล้วเหมือนอยู่ไม่ได้แบบสุขหรืออยู่ไม่ได้ happy ที่สุด แต่อีกคนหนึ่งอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเหมือนแบบเธอดูเหมือนแบบโอเคหรือเปล่า ในเวลาตอนที่เราแบบต่างคนต่างอยู่หรือตอนที่เธอไม่มีฉันเธอเหมือนแบบ สบายหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือ พลังงานเนี้ยเขาต้องการจะสื่อถึงกันแบบนี้ในคลิปนี้ ตรงที่ว่ามีคนอยากจะให้รู้ว่าเฮ้ยชีวิตฉันไม่ได้ดีหรือว่าไม่ได้มีความสุขหรือไม่ได้โอเคอย่างที่เธอคิดหรอกนะสำหรับคนที่คิดถึงกันนะคะ ในกองนี้มากๆ ในวันนี้ไข่เปิดไพ่ให้เยอะมากๆในวันนี้ในคลิปนี้ไข่อยากจะให้หลายๆคนมาดู มาเป็นกำลังใจให้ไข่ในการเปิดไพ่หน่อยเพราะว่าไข่ตั้งใจเปิดไพ่ให้ทุกคนมากๆ แล้วก็เหมือนเดิมเลยขอบคุณมากๆสำหรับใครที่มาติดตามฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งให้ไข่ด้วยเป็นกำลังใจให้ไข่ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามเป็นกำลังใจให้ไข่มาทำคลิปอื่นๆต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็สำหรับใครต้องการจะจองคิวดูดวงส่วนตัวหรือว่าสั่ง paper เสริมดวงทักมาที่ไลน์ของไข่ KHAIZ เนาะแล้วก็ใครต้องการจะช้อปปิ้งผ่าน Shopee ที่เป็นแท็กสินค้าที่ไข่มีลงให้ในคลิปนี้แล้วก็ลงถึงคลิปอื่นๆ ฝากมาช้อปปิ้งกับไข่ด้วยนะคะ มาสนับสนุนกันได้มาอุดหนุนกันได้เนาะวันนี้ไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ